X นะครับ ก่อนจะชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ โอเคครับผมก็วันนี้เราอยู่เกม One Piece เช่นเคยนะผมก็วันนี้จะพาทุกคนมาเล่นเกม One Piece Fighting Path นะครับผมก็เป็นเกมแนวต่อสู้นั่นเองนะครับผมก็วันนี้เราจะเลือกตัวละครมาหนึ่งตัวละครเพื่อจะไปปะทะกับ ฝั่งตรงข้าม 5 ตัวละครนะครับแต่ผมไม่รู้นะว่าผมจะไปเจอตัวละครแบบไหนบ้างนะครับผมก็ เดี๋ยวเราจะมาเลือกตัวละครก่อนนะครับผม ก็ตัวละครที่ผมเลือกอ่ะก็คือผมอยากเอาลูฟี่ เวอร์ชั่นแบบเกียร์4นะครับผมเป็น Snake Man นั่นเองนะครับผมก็แล้วก็ตัว support ของเราจะใช้เป็น นี่แหละ เซนโงคุนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมในคู่แรกนะครับ กดเริ่มนะครับผมคู่แรกเราจับคู่มาเลยจะเจอใครครับโอ้ สุดโหดจัดเจอหนวดดำนะครับผมในเวอร์ชั่นแบบ3หนวดแล้วอะ มา โดนว่ะ แสดงว่า ลูฟี่มันเหมือนแต่ก่อนมันไม่มีไอ้นี่นะไม่มีหมัดข้างล่างนะทุกคน ก็คือตอนนี้มีหมัดแล้วก็เขาอาจจะอัพเกรดนะทุกคน มาเนี่ย โอ้ยโดนอีกแล้ว มาครับหนวดดำ สวยงามโดน โดนแล้วเอ้า มันไรแล้วโอ้ เป็นงงช่วยไว้ ช้าช้า ช้า ช้า เรียบร้อย มาจับถูก ก็เล่นค่อนข้างยากนะครับ สวยงามเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ใช้ติดต่อเครื่อง เอา เฮ้ยเบาเบาได้เบาดำ เฮ้ย เฮ้ย มันลูฟี่เขาอัปเดตมาเก็บโอ้โดนชิบหายแล้ว มัน ลูฟี่เขาอัปเดตอันตีใหม่ไว้ทุกคน เกือบตายตายได้โอ้ ยิงโดยิงโด ต่อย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  มันใช้ชื่อว่าเปลี่ยนใหม่นะ โว้วจาน หนวดดำ อุ้ยอะไรวะน่ะ ก็โดนว่ะโดนนั้นติดเขาว่ะ โอ้ย เออไม่ต้องถึง5คู่แล้วแค่คู่เดียวก็พอแล้ว หนำใจดิหนำใจดิหนำใจดิมาใช้อันติ โอ้สวยงามว้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโดนอันติอีกแล้วโอ้ยตายแล้วเนี่ยผมอ่ะ เฮ้ยเกือบ อุ้ยไม่โดน อาฮ่า เกือบตาย คู่แรกเราก็ชนะไปนะครับผม เดี๋ยวไปดูคู่ที่2กันเลย เราจะเจอใครครับผมในคู่ที่2นะทุกคน โอ้สเน็กแมนเจอสเน็กแมนนะทุกคน อาจจะเล่น2คู่นะอาจจะไม่ถึง5คู่นะทุกคน เอาแค่2พอ เราจะได้แบบลุ้นๆไงทุกคนมาครับผมสเน็กแมนเจอสเน็กแมนนะครับลูฟี่นะครับ โดนเฉยเลย โอ้ยมัน หลบได้เฮ้ยหมุดจัดหมุดจัดหมุดจัด เบาได้เบาเบาได้เบาพี่ มากับผมบ้าง มา ใครจะเป็นตัวจริงอ่ะ มา อะไรอ่ะ ออนไลน์แล้ว อุ้ยโดนอ่ะ อะไรอ่ะอะไรอุ้ยโดนว่ะ โอ้ สวยงามอุ้ย โอ้ โอ้โหสุดจัด โอ้โห ให้ก่อนแรกๆ อะไรอ่ะโอ้ เทพแล้วเนี่ย ช่วย เอ้าอุ้ยอันตีสุดยอดเฮ้ยไม่ใช่อันตีมันใช้อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่เบาพี่เบาเฮ้ย เฮ้ยเก่งเหรอเฮ้ยเฮ้ยเบาพี่เบา ไม่ผมใส่อันตีแล้วมั้งเนี่ย โอ้ กูโดนเตะตาย ดูคู่ที่3แล้วผมทุกคนก็คือผมจะเล่นแค่3คู่ก่อนเมื่อกี้ผม เล่น ไปคู่ที่3ครับ ไปปลุกใจปลุกใจ ไอ้คาตาคุเระ ปลุกใจ ไปเลยไปเลย ไม่ตัดไม่ต่อไม่เฟกไม่อะไรเลยนะครับผมมา เลยคาตาคุเระ เฮ้ย หลบหลบเลยโอ้ เฮ้ยเฮ้ยคาตาคุเระอันตีโอ้ย ขวา กูจะนานหัวดำตัวเดียวดิแต่ว่า มันแหลกซื้อมันแหลก ไปเฉยๆเนาะมาดูกูจะบอกแล้ว โอ้ย เออเอาดิเอาดิ มา โอ้ย โอ้ยไม่โดน เฮ้ย เบาเบาพี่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 เบา
終わりだ。
โอ้คาตาคุริโหดจัดอ่ะพี่เบา แค้นกูแน่ๆ โอ้ยยังไม่โดนเหรอวะเฮ้ยพี่เบาใจเย็นพี่เบา เว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย มึงกูก็เครียดนะมึง เอ้า อย่างวะโอ้โหวิ่งชนอะไรเขาอ่ะโมจิ
ここがお前の墓場となる。
ก็โดนเหรอวะ มากูโดนแล้ว เอาอีกแล้ว โอ้ ตาย ผมตายแล้ว ตายแล้ว นะผมยังไม่ จบชีวิตยังไม่จบมาคนที่สี่ทุกคน เอ้าเจอสเล็กไหมแล้วกู เจอลูฟี่2ตัวแล้ว หรือว่าผมเล่นกระจอกเกินไปวะตัว ชนะใช่ไหมล่ะกูเอาละกีฬามันก็ต้องมีแพ้มีชนะละเกมอ่ะเป็นเรื่องปกติก็จะต้องมีตลอดเวลาใช่ไหมล่ะ โอ้ย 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 เฮ้ยเอ้ยลงไปลงไป อ๋อ ผมเอาจริงแล้วผมเอาจริงแล้วครับผมอยากใช้คำหยาบคายผมว่าช่องไม่มีคำหยาบคายครับแต่เป็นเรื่องนั่น โอ้ โอ้โอ้ นั่นโอ้โหชนะคู่ที่สี่ ไปจบคู่สุดท้ายเลยครับทุกคน แบบชนะแบบง่ายๆเกินไปมันง่ายเกินไป มัน มาเจอเขาชื่ออะไรวะอุนตะเหรอยูตะอุนตะ หมาโหลดวะมึงจะตบไปหัวทิมบอลเลย เดี๋ยวกูหักเขาเลย เมื่อกี้มึงจำได้ไหมตอนในวาโนะอ่ะที่คุณเอาหัวมงผมแล้วผมอยู่ตรงพื้นอ่ะ แล้วคุณก็มงผมอ่ะผมอ่ะหัวแข็งนะ แต่ตรงติดตรงที่ว่าผมยืน ก็ลงปะ โอ้มาเลยมาใช่ ตรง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  ตรง ตรงโอ้ยอะไรครับเนี่ยโดนตี เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เฮ้ยเต็งโมกูช่วยอะไรไม่ได้เลยเนี่ยโอ้ย สวยงามสวยงามลูกพี่สวยงามลูกพี่ โอ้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  โอ้ มาครับผม มาแล้วผมหัวแตกมาแตกมา หัวจะแข็งกันไหนวะ แข็งแค่ไหน โอ้ยโดนว่ะ เอา หัวแตกหัวแตกโอ้ เอียง โอ้ย เจอเอา หากี่รายชั้นกูไม่ได้ผล โอ้ย ผมให้โอกาสคุณแล้วนะ ไม่เอามาโดน แต่ชนะนะทุกคนเขาออกนะทุกคนเย้ในที่สุดเราก็ชนะนะผมก็คือชนะไป3คู่นะทุกคนผมสุดยอดไปแล้วสุดยอดยอดเกินไป โอเคครับผมก็เดี๋ยวไปดูกัน EP หน้านะครับผมว่าผมจะเอาตัวละครตัวไหนมาสู้นะครับหรือว่าผมจะเอาตัวลูฟี่มาซ้ำนะครับทุกคน โอเคครับผมก็ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับช่อง ZeroEx นะครับผมทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นแบบมุมบ้าๆแบบนี้นะทุกคน ก็ลองเข้ามาดู